สวัสดีค่ะ TataMassage ค่ะ TataMassage นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกทุกการกดไลค์นะคะ ทุกการติดตามนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ TataMassage นะคะ วันนี้นะคะตาขอแนะนำตัวเองนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ ๆนะคะ ตาต้านะคะ ชื่อจริงว่ารัศมีสายทานค่ะ นามสกุล New Series World ค่ะ ชื่อเล่นว่า TataMassage นะคะ ตาต้านะคะก็ทำร้านนะคะอยู่ที่อเมริกานะคะ ร้านนวดตบปรับนะคะ ชื่อว่า Massage Boxing ตาต้า Massage Face Wrapping Natural นะคะ อยู่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในอเมริกาด้วยนะคะ และตาต้านะคะก็เป็นลูกศิษย์พี่กุ้งเขมิกานะคะ เจ้าของต้นตำรับศาสตร์แห่งการตบนะคะ ผู้เดียวในไทยผู้เดียวในโลกด้วยค่ะ ตาต้าเป็นหนึ่งในสิบของโลกนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ แล้วยินดีทุกจักยินดีรู้จักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ